สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่าประเพณีวิปริตหมู่บ้านสวาทนั่นเองนะครับผมของภาคที่1นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมได้รับการแปลไทยจากคุณเอบิยะซังนั่นเองนะครับผมหากใครชอบผลงานการแปลของคุณเอบิยะซังเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ของผลงานการแปลของเขาได้นั่นเองนะครับผมทั้ง Discord และก็เว็บของเขาได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับผมสามารถโหลดได้ที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 574 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณ 800 เมกนั่นเองนะครับผมเล่นผ่านโปรแกรม joiplay นั่นเองนะครับผมยังไงก็มีคลิปสอนใต้ล่างคำอธิบายเนาะหากใครยังไม่เคยเล่นเกมบน joiplay นั่นเองนะครับก็สามารถไปดูคลิปแล้วก็ดูวิธีการติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับผม เรื่องราวของตัวเกมเนี่ยผมจะกล่าวถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนั่นเองนะครับผมหมู่บ้านนี้นะครับผมมีเทพเทพองค์หนึ่งที่สถิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองนะครับผมเขามีชื่อว่าฮิรุโกะซามะนั่นเองนะครับผมที่ถูกบูชาในหมู่บ้านนี้มานานหลายปีแล้วมีอิทธิพลอย่างมากต่อผู้คนในที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเวลานานมากแล้วนั่นเองนะฮะตั้งแต่เด็กๆแล้วที่พวกเขาถูกบอกเสมอโดยพ่อแม่นะครับว่าห้ามไปลบหลู่ฮิโรโกะซามะซึ่งกลายเป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้ตระหนักดีถึงการมีอยู่ของท่านฮิโรโกะอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีเรื่องของพิธีกรรมที่ทุกคนจะจัดเรื่องของครบรอบ10ปีทุกครั้งจะจัด1ครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นประเพณีแบบว่าเหมือนเป็นการทดลองความรักของคู่รักคู่หนึ่งนั่นเองนะครับผมในการผ่าวิกฤตบางอย่างไปด้วยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งพิธีกรรมเนี่ยต้องจัดขึ้นทุก1ครั้งในรอบ10ปีนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาถึงนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครเราเนี่ยผมจะมีชื่อว่าฮารุโตะนั่นเองเนี่ยผมซึ่งเขาเนี่ยถูกคัดเลือกให้ไปทำด้านของพิธีกรรมนี้ขึ้นนั่นเองนะครับผมพร้อมกับคู่รักของเขาที่มีชื่อว่ามิโคโตะนั่นเองนะครับผม ซึ่งมิโคโตะเนี่ยเธออายุมากกว่าเราประมาณ2ปีนั่นเองนะครับและพวกเรารู้จักกันมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนั่นเองแล้วเราก็เริ่มเดทด้วยกันแล้วก็เริ่มคบเป็นแฟนกันมาได้สักพักแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งพ่อกับแม่เราก็บอกด้วยนั่นเองนะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็เคยผ่านพิธีกรรมนี้มาก่อนนั่นเองนะครับถ้าผ่านพิธีกรรมนี้ไปได้เนี่ยพวกเขาจะรักกันมากขึ้นแล้วก็อยู่กันแบบชั่วนิจนิรันดร์เลยนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรที่มาสั่นคลอนพวกเราและทำให้ชีวิตรักของพวกเราเนี่ยสงบร่มรื่นไปตลอดทั้งชีวิตเลยนั่นเองนะหากผ่านพิธีกรรมนี้ไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ได้พาด้านของมิโคโตะไปที่ศาลเจ้านั่นเองนะครับผมเพื่อสอบถามถึงพิธีกรรมว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็มีประเพณีแล้วก็วิธีการยังไงบ้างนั่นเองนะครับจากหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองซึ่งพิธีกรรมนี้ก็ได้มีการจัดตั้งชื่อและก็จำแนกคนแต่ละคนในการทำแต่ละที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งรอบเนี้ยมีคนที่มีชื่อว่าโทชิโอนั่นเองนะครับผมเป็นลูกของหัวหน้าหมู่บ้านที่เขาเนี่ยนิสัยที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับและทำให้ตัวละครเรากับนางเอกของเรามิโคโตะเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจกับตัวละครเขามากเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเพราะในด้านของอดีตนั่นเองเนี่ยโทชิโอะเนี่ยชอบจะมากลั่นแกล้งฮารุโตะหรือตัวละครเราอยู่เสมอนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตกหลุมรักด้านของตัวละครของนางเอกของเราด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือแฟนของเรานั่นเองคือเขาเนี่ยพยายามที่จะมาจีบ แฟนของเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็กีดกั้นเราออกด้วยนั่นเองนะครับกลั่นแกล้งเราคอยผลักไสไล่เราอะไรอย่างงี้ด้วยเองนะครับผมและด้านของมิโคโตะเนี่ยก็จะคอยมาปกป้องเราอยู่เสมอนั่นเองนะครับผมทุกครั้งที่ด้านของช่วงสมัยเด็กเนี่ยก็มาเล่นด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้นี่เองนะครับผมและทุกครั้งที่ถูกแกล้งเนี่ยคุณลุงคุณตาเนี่ยก็จะมาปกป้องนั่นเองนะครับผมมาแบบขับไล่เขาอะไรประมาณนี้นี่เองนะครับเพราะเขารู้ดีว่าลูกเขาเนี่ยนิสัยไม่ค่อยดีก็จะมาปกป้องแล้วก็มาสั่งสอนลูกของเขานั่นเองนะครับผมทำให้ในอดีตเนี่ยเรากับเขาเนี่ยไม่ค่อยที่ถูกกันเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น พูดง่ายๆก็คือมันจะมา NTR เมียเราเนี่ยแหละครับผม ผมจะอธิบายโดยรวมของพิธีกรรมให้ฟังแล้วกันว่าเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมแต่ของพิธีกรรมเนี่ยเราต้องทำการผ่าวิกฤตของพวกผีปีศาจเนี่ยไปให้ได้จากอีกฟากหนึ่งนั่นเองนะครับผมฝ่าดงพวกมันไปแล้วก็ไปโผล่อีกฟากหนึ่งแล้วก็กลับออกมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยแค่นี้เลยนั่นเองนะครับผมต้องทำเป็นเวลาหมดประมาณ3วันนั่นเองนะครับผมออกมาให้ได้นั่นเองอย่าโดนพวกปีศาจเนี่ยมันแตะเนื้อต้องตัวจนกลายเป็นสิ่งสกปรกนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราออกมาได้ครบ3วันโดยที่เราไม่แปดเปื้อนเลยเนี่ยนะครับผมทำให้ชีวิตนิรันดร์ของเราเนี่ยสงบสุขนั่นเองนะครับและพิธีกรรมก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่พิธีกรรมนั่นเองนะครับผมด้านของมิโคโตะเนี่ยจะอาศัยอยู่กับโทชิโอะนั่นเองนะครับผมก็คือลูกของหัวหน้าหมู่บ้านที่มันชอบรังแกเราแล้วก็แอบชอบเมียเราเนี่ยแหละครับคนนี้แหละที่มันจ้องจะ NTR เมียเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะคอยอยู่เคียงข้างภรรยาเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยต้อง เป็นการเชื่อใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะเชื่อใจภรรยาว่าภรรยาจะไม่นอกใจเราแล้วเราเนี่ยก็ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนั่นเองนะครับผม ซึ่งด้านของหัวหน้าหมู่บ้านก็บอกด้วยนั่นเองว่าเราเนี่ยถ้าหากเราโดนเชื้อสกปรกอะไรขึ้นมาหรืออะไรก็ตามที่เรากระทำไปเนี่ยนะครับผมและเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยด้านของนางเอกของเราหรือแฟนของเราเนี่ยมิโคโตะเนี่ยครับผมจะโดนรับผลกรรมไปด้วยนั่นเองนะครับผมเหมือนจิตใจเนี่ยเชื่อมถึงกันนั่นเองนะครับผมทุกการกระทำที่เราโดนเนี่ยนางเอกก็จะโดนไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยต้อง save ตัวเองให้ดีๆแล้วก็อย่าโดนแปะเปื้อนนั่นเองจากพวกผีพวกนั้นนั่นเองนะครับผมเพราะถ้าโดนเนี่ยนางเอกก็จะโดนไปด้วยนั่นเองนะครับผม และทุกครั้งของพิธีกรรมนะครับผมต้องทำการอาบน้ำแล้วก็ล้างตัวให้สะอาดก่อนที่เข้าพิธีกรรมด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งด้านของ gameplay นะครับก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนั่นเองนะครับผมก็แค่ผ่านด้านของ monster เข้าไปซึ่งคุณเอเมซังก็ได้ตั้งปุ่มผมแบบว่าให้ตัวเกมเนี่ยมันกดวิ่งตลอดเวลาเลยด้วยนี่เองนะครับทำให้ตัวละครเราเนี่ยไม่ต้องกด shift เลยให้กดเดินลูกศรเดินตามปกติก็สามารถที่จะผ่านไปได้แล้วนั่นเองนะครับผมในช่วงของด่านแรกเนี่ยก็จะผ่านง่ายๆหน่อยเพราะมันจะไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมทุกคนจะสังเกตหัวใจได้ที่มี3ดวงนั่นเองนะครับผมตรงนี้คือเป็นหน้าของชีวิตของเรานั่นเองนะครับอย่าให้มันแตกครบ3ดวงนั่นเองนะครับผมถ้ากดแตกครบ3ดวงเนี่ยด้านของฮิโรโตะเนี่ยก็จะโดนด้านของอะไรบางอย่างจากไอ้ลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองนะครับผมก็คืออาจจะโดนด้านของโทชิโอะเนี่ยทำอะไรบางอย่างบ้างก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ผมเนี่ยพยายามที่จะผ่านนั่งของ3วันโดยที่ไม่หัวใจเนี่ยมันเหลือ0นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันแรกผมก็ผ่านไปได้อย่างสบายนั่นเองนะครับผมทุกๆวันนั่นเองครับเราต้องทำการอาบน้ำที่สวนสาธารณะแล้วก็ทำการมาทำพิธีกรรมนี้ไปเรื่อยๆจนครบเวลา3วันนั่นเองนะครับผมในแต่ละวันก็จะมีเรื่องของอีเวนต์นี้เกิดขึ้นทุกวันนั่นเองนะครับผมเราต้องอาบน้ำแล้วก็มาทำพิธีกรรมอาบน้ำทำพิธีกรรม2อย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่เองครับหรือจะไปคุยด้านกับมิโคโตะก็ได้นั่นเองเพื่อเป็นการแบบว่าขอกำลังใจจากเธอก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเธอจะคอยให้กำลังใจเราอยู่เสมอเพื่อเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้นั่นเองนะครับ พอเสร็จพิธีกรรมเป็นเวลา3วันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมหัวหน้าหมู่บ้านก็จะเชิญทั้งคู่หรือพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมาเฉลิมฉลองกันแล้วก็เสร็จสิ้นพิธีกรรมไปที่เรียบร้อยนั่นเองครับผมพอผ่านตรงนี้ไปเสร็จก็จะไม่มีอะไรแล้วนั่นเองครับผมต่อไปนี้ก็ใช้ชีวิตด้วยกันทั้งคู่ไปตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับและซึ่งเวลาก็จะผ่านเลยไปในไม่กี่เดือนต่อมานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นฉาก service ที่เรามีอะไรกับมิโคโตะนั่นเองนะครับผมในห้องห้องหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นฉากจบ happy ending นั่นเองนะครับสำหรับฉากจบนี้นั่นเองหลังจากนั้นพวกเราก็มีความสุขด้วยกันตลอดไปนั่นเองนะครับผมเป็นฉากจบอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเกมก็จะบอกไกด์เล็กๆน้อยๆให้เราด้วยนั่นเองนะว่าถ้าคุณยังล้มเหลวในการทดสอบอยู่เรื่อยๆแล้วก็ควรจะได้เจอเส้นทางอื่นก็ได้นะนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็บอกเป็นนายแล้วนะว่าถ้าหากเราล้มเหลวในด้านของภารกิจเนี่ยก็ทำให้โทชิโอะนั่นเองนะครับผมหรือว่าลูกหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยมามีอะไรกับภรรยาของเรานั่นเองนะครับจะเป็นฉากด้านของ NTR นั่นเองถ้าใครที่ไม่อยากจะดูฉาก NTR เนี่ยก็ไม่ต้องทำก็ได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าใครอยากจะดูด้านของฉาก NTR หรือฉากเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูได้เช่นเดียวกันนั่นเองในการทำภารกิจเนี่ยให้มันล้มเหลวนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็สามารถไปดูด้านของอัลบั้มหรือฉาก CG ได้ตรงที่ด้านของบ้านของเราเลยนั่นเองนะครับจะมีด้านของชั้นหนังสือด้านขวาบนเราก็สามารถที่จะไปอ่านแล้วก็ไปดูด้านของอัลบั้มได้นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้ละกันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวเกมด้านของฉาก H ก็มีด้านของเป็นภาพเฟรมต่อเฟรมแล้วก็มีด้านของไซส์ค่อนข้างของตัวละครนางเอกด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูฉากเพิ่มเติมด้านของฉาก H หรือว่าฉากตอนที่เรามีอะไรกันหรือฉากตอนที่โดน NTR อะไรยังไงเนี่ยก็สามารถไปดูด้านของ Discord ได้นั่นเองหรือไม่ก็ลองโหลดเล่นดูเอาเองได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้ผมไม่ได้แน่ใจว่าตัวเกมเป็น NTR หรือเปล่านั่นเองนะก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเนาะว่าอยากจะดูหรือไม่ดูนั่นเองนะครับผมเพราะตัวเกมก็ให้อิสระในการผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะดูหรือไม่ดูนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราเลือกแบบว่า ไม่ได้ โดน NTR อะไรอย่างนี้นั่นเองครับหรือผ่านไปอย่างฉลุยเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองแต่จะมีด้านของฉาก H เนี่ยแค่ฉากเดียวคือฉากจบนั่นเองนะครับผมที่เรามีอะไรกับเธออย่างมีความสุขนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมก็ไม่ได้มีฉาก H อะไรมากมายนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นด้านของ โดนโทชิโอ NTR เนี่ยนะครับผมก็จะมีด้านของฉาก H เนี่ยเพิ่มเข้ามา 4-5 ฉากเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเองครับผมใครดูฉากคนนั้นก็ดูที่ด้านของ Discord ไม่ก็ลองโหลดไปเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมจงใจแพ้ในแต่ละวันไปเรื่อยๆนั่นเองเพื่อให้โทชิโอเนี่ยมันมีอะไรกับภรรยาของเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองครับผมโอเคสำหรับเกมเป็นประมาณนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับผมใครชอบผลงานการแปลคุณมิยาซังเนี่ยก็สามารถไปอุดหนุนแล้วก็ไปติดตามของ Discord ของเขาได้นั่นเองนะครับผมมีเกมที่เขาแปลไทยอีกเยอะมากเลย Discord ของเขานั่นเองครับผมผมจะแปะด้านของ Discord เขาไว้ให้ก็สามารถจอยและไปดูเกมอื่นของเขาได้นั่นเองนะครับผมขอบคุณเอมิยาซังมากที่แปลเกมนี้ออกมาให้เราได้ลองเล่นกันนั่นเองนะครับผมโอเคหากใครชอบวิดีโอนี้นะครับผมอยากลองตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองครับเกมที่ 574 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณ800 เมกเนาะเล่นผ่านเกม joiplay นั่นเองนะครับผมลิงก์วิธีการเล่นก็คือหรือวิธีการสอนโหลดเนาะอยู่ที่ด้านล่างของคำอธิบายนั่นเองนะครับผมหากใครชอบวิดีโอนี้นะครับผมเล่นและสนุกยังไงก็ฝากกดคนไลค์แต่ใจผมด้วยนะฮะเองนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับพูดกันรัวจนลิ้นพันหมดแล้ว บ๊ายบายครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคย เมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป